สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆค่ะวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ครูป้อมมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆอยากฟังไหมคะอ่าวันนี้ครูป้อมมีนิทานเรื่อง กระตากกระตากเอ๊ะกระตากกระตากเป็นเสียงของใครเสียงของใครเอ่ยเสียงของเจ้าไก่นี่เองนะคะพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ กระตากกระตาก กระตากกระตาก กระตากกระตากเสียงของเจ้าไก่เจ้าไก่น้อยตัวนี้มันร้องกระตากกระตากแล้วมันก็ออกไปร้องกระตากกระตากข้างนอก ในทุ่งหญ้าต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยกระตากกระตากร้องเสียงดังลั่นเลยเอ๊ะมีเจ้านกน้อยตัวหนึ่งบินเข้ามาใกล้ๆแล้วมันก็อยากมีเสียงเหมือนเจ้าไก่น้อยกระตากกระตากตัวนี้เองเอ๊ะแล้วเจ้า นกน้อยจะร้องอย่างไรดีเด็กๆช่วยกันคิดสิว่านกปกติน้องนกมันร้องยังไง จิ๊บจิ๊บใช่ไหมคะแต่นกตัวนี้มันอยากเลียนเสียงไก่มันจึงร้องว่า จิ๊บตากจิ๊บตาก เพื่อนๆต่างก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยทำไมเจ้านกตัวน้อยตัวเจ้านกน้อยตัวนี้มันจึงร้องแปลกๆร้องว่าจิ๊บตากจิ๊บตาก และแล้วเจ้าไก่น้อยก็ออกไปเรื่อยๆมันเดินไปเดินไปร้องกระตากกระตากของมันไปเรื่อย และแล้วเจ้าไก่น้อยก็ไปเจอผึ้ง ผึ้งปกติผึ้งร้องยังไงนะผึ้งจะร้องหึงหึงใช่ไหมคะแต่ผึ้งตัวนี้มันสงสัยแล้วมันก็ชอบใจกับเสียงของเจ้าไก่ มันจึงเปลี่ยนเสียงตัวเองเวลาร้องร้องยังไงดีนะหึงหึงตากหึงตาก เพื่อนๆก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยทำไมเจ้าผึ้งตัวนี้ถึงร้องเสียงแปลกๆไก่น้อยก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าไม่มีใครเสียงเพราะเหมือนข้าหรอกและแล้วเจ้าไก่น้อยก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยไก่น้อยกระตากกระตากพอไก่น้อยเดินไปเจอทุ่ง มีกบเยอะแยะมากมายเลย เจ้ากบก็ชอบเสียงกระตากกระตากของเจ้าไก่น้อยตัวนี้ เจ้ากบจึงอยากเปลี่ยนเสียงตัวเอง จริงๆแล้วกบร้องอบอบแต่เจ้ากบตัวนี้ฉันอยากมีเสียงเหมือนไก่จังเลย ฉันจึงร้องว่าอบตากอบตาก เพื่อนๆก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยว่า เอ๊ะ ทำไมเจ้ากบตัวนี้มันถึงร้องแปลกๆ โอ๊ยทำไมฉันเสียงไม่เพราะเหมือนเจ้าไก่ เจ้าไก่หัวเราะชอบใจแล้วก็เดินหนีไป และแล้วเจ้าไก่เดินมาถึง โอ้โห มีเจ้าเหมียวน้อย เจ้าแมวมีกี่ตัวช่วยนับหน่อยสิ หนึ่ง สอง สาม มีแมวกี่ตัวคะ สามตัว มีแมวสามตัว แมวร้องยังไงเอ่ย เวลาแมวมันร้อง เมียว เมียว ใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เจ้าแมวสามตัวนี้เขาบอกว่า ฉันอยากมีเสียงเพราะๆเหมือนเจ้าไก่น้อยตัวนี้จังเลย เอ๊ะ แล้วเจ้าแมวจะร้องยังไงดี จากที่มันเคยร้อง เมียว เมียว มันก็จึงร้อง เมียวตาก เมียวตาก เพื่อนๆหัวเราะชอบใจกันใหญ่ รวมรวมทั้งเจ้าไก่น้อยด้วย เอ๊ะ ไม่มีใครเสียงเหมือนข้าแล้ว และแล้วเจ้าไก่น้อยก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไป เดินไปจนถึงเล้าของหมู โอ้โห มีเจ้าหมูนอนเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย แต่เจ้าหมูจริงๆแล้วหมูร้องอูดอูดใช่ไหมคะเด็กๆ หมูสามตัวนี้ เขาก็บอกว่าฉันก็อยากมีเสียงเหมือนไก่บ้างนะ แล้วเจ้าหมูสามตัวนี้จะร้องยังไงดีล่ะ เจ้าหมูสามตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเสียงตัวเองจากอูดอูดกลายเป็นอูดตาก อูดตาก เพื่อนๆหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลย รวมทั้งเจ้าไก่น้อย เจ้าแมว แล้วก็เจ้านกด้วย ไม่มีใครเสียงเหมือนเจ้าไก่สักคนเลย โอ้ยตลกมากเลย อูตาก อูตาก และแล้วเจ้าไก่น้อยก็เดินพึมพำพึมพำไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่มีใครเสียงเหมือนข้าได้หรอก เพราะข้าเสียงเพราะกว่าใคร ไก่น้อยร้องกระตากกระตาก เมื่อเดินไปถึงในทุ่งข้าว เอ๊ะ มีเจ้าหนู เจ้าหนูกำลังนอนเล่นกันอยู่ แล้วเจ้าหนูก็อยากจะร้องเสียงเหมือนเจ้าไก่เหมือนกันเลย เพื่อนๆก็มองซิว่าเจ้าหนูจะร้องเสียงเหมือนไก่ได้ไหม และแล้วเจ้าหนู ร้องเสียงยังไงนะ ปกติหนูร้องเสียงยังไง จี๊ดจี๊ดแต่ เจ้าหนูตัวนี้มันร้องว่า จี๊ดตาก จี๊ดตาก เพื่อนๆหัวเราะกันใหญ่เลย รวมทั้งเจ้าไก่น้อยด้วยฮ่าตลกมากเลย จี๊ดตาก จี๊ดตาก ไม่มีใครเสียงเหมือนเจ้าไก่สักตัวเลย และแล้วเจ้าไก่เดินไปเรื่อยๆ เดินไปถึง เห็นเจ้าช้างน้อย ช้างน้อย ช้างน้อย ดูซิว่าเจ้าอ่ะจะร้องเสียงเหมือนไก่ได้ไหมเอ่ย เพื่อนๆก็ท้าเจ้าช้างน้อยกันหมดเลย ร้องสิร้องสิ โอ้ย ฉันจะร้องได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ และแล้วช้างร้องแป๋นแป๋นเปลี่ยนจากแป๋นแป๋นกลายเป็นแป๋นตากแป๋นตาก เพื่อนๆหัวเราะชอบใจ เพราะไม่มีใครเสียงเหมือนไก่เลยสักตัว แป๋นตากแป๋นตาก ตลกมากเลยร้องยังไงแป๋นตากแป๋นตาก และแล้วเพื่อนๆและเจ้าไก่ก็เดินไปเรื่อยๆ ไก่น้อยกระตากกระตาก พอมาเจอเจ้าสุนัข สุนัขกำลังนอนเล่นกันอยู่ โอ้เจ้าหมาสามตัวนี้มันนอนเล่นกันอยู่ เพื่อนๆไหนลองไปท้ามันสิว่ามันจะร้องเสียงเหมือนเจ้าไก่น้อยได้ไหม และแล้ว ไก่น้อยก็เดินเข้าไปหาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ไปท้าทายกับเจ้าหมาน้อยสามตัวนี้ว่า เจ้าลองเลียนเสียงเหมือนข้าสิ เจ้าจะทำได้ไหม ฮะ ร้องยังไงล่ะ ปกติข้าจะร้องหุ่งหุ่ง หุ่งหุ่ง ไหนลองทำเสียงเหมือนข้า ข้าร้องว่ากระตากกระตาก อ๋อ งั้นเดี๋ยวข้าลองลองร้องใหม่นะกันเนอะ หุ่งอากหุ่งตากเอ้ย ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนหุ่งอากหุ่งตาก เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจกันใหญ่เลย เพราะว่าไม่มีใครเสียงเหมือนเจ้าไก่น้อยเลยสักตัว ว้าไม่มีใครเหมือนเลย ไก่น้อยเดินไปเรื่อยๆร้องกระตากกระตากไป และไก่น้อยแล้วเพื่อนๆก็ไปเจอฝูงลิงอยู่บนต้นไม้ แล้วเพื่อนๆก็ลองถามสิว่าเจ้าลิงน้อยเจ้าจะเลียนแบบเสียงของเจ้าไก่น้อยได้ไหม เอ๊ะเลียนเสียงยังไงล่ะ ไก่เขาร้องกระตากกระตาก และเจ้าล่ะร้องยังไง พวกข้านะพวกข้าร้องเจี๊ยกเจี๊ยกลองเลียนเสียงของเจ้าไก่สิ และแล้วเจ้าลิงทั้งสามตัวก็ร้องขึ้นมาเจี๊ยกตากเจี๊ยกตากโอ้ยเสียงประหลาดมากเลยมันเสียงเหมือนไม่ไม่เหมือนไก่เลยมันร้องยังไงนะเจี๊ยกตากเจี๊ยกตากโอ้ยโอ้ยเพื่อนๆต่างก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่มีใครเลียนเสียงเจ้าไก่ได้เลยสักตัว และแล้ว ไก่น้อยกระตากกระตากเพื่อนๆทุกตัวอยากจะเลียนเสียงเหมือนเจ้าไก่แต่มีใครเหมือนไหมคะเด็กๆไม่มีใครเสียงเหมือนไก่เลยสักตัวไก่น้อยหัวเราะชอบใจเพราะไม่มีใครเลียนเสียงฉันได้เลยอ๋อ กระตากกระตากไม่เหมือนกันเลยเสียงของข้าไพเราะกว่าใครเพื่อนเลยกระตากกระตากอ่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ายังไงคะเด็กๆการที่เราจะไปเลียนแบบคนอื่นเขา มันดีไหมคะมันจะเหมือนกับคนอื่นไหม ไม่เหมือนเลยเราต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะเชื่อมั่นตัวเองเหมือนเวลาที่ครูป้อมสอนว่านักเรียนค่ะเวลานักเรียนทำงานเราจะไม่ไปมองเพื่อน เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าเรากับเพื่อนใครเก่งกว่ากันดังนั้นเวลาเราทำงานทุกอย่างเราไม่ต้องไปเลียนแบบใครเขาเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเก่งกว่าใครเขานะคะวันนี้นิทานเรื่องกระตากกระตากสนุกไหมคะเด็กๆสนุกนะคะถ้า วันหลังครูป้อมจะเอานิทานเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังใหม่ดีไหมดีนะคะเดี๋ยววันนี้เราพบกันแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายพี่ไก่น้อยก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ